สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับที่สนามลอนดอนสเตเดียมนะครับในเกม premierleague คู่ระหว่าง westham นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ arsenal และก็เป็น arsenal นะครับที่บุกมาเอาชนะไปได้ 5-2 ยินดีกับแฟนๆของ arsenal ด้วยนะครับที่วันนี้โอ้โหผลงานก็ยอดเยี่ยมอีกแล้ว กลับมายิงเป็นกอบเป็นกำได้ทำประตูได้ผมว่าณปัจจุบันเนี้ย1ความมั่นใจ 2 จังหวะการเล่นไหลลื่นไปหมดเลย ก็ มันก็ต้องยอมรับครับว่าการกลับมาของลูกพี่กัปตันโอเดการ์ดมันทำให้เกมของ arsenal มันไหลลื่นมากและตรงกลางสนามครับเราจะเห็นว่าพอมีคนเก็บบอล หลายๆตำแหน่งของ arsenal เล่นง่ายขึ้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่โอเดการ์ดเก็บบอลตรงกลางสนามได้ไม่ว่าจะเป็นปีกอย่างซาก้าเองหรือแม้กระทั่งฟูลแบ็กที่ขึ้นมาเติมภาระก็จะไม่ต้องตกไปโดยที่พวกเขาต้องวิ่งขึ้นวิ่งลง เมื่อไหร่ก็ตามที่โอเดการ์ดเก็บบอลได้โอกาสที่ arsenal จะต้องจบจังหวะเหล่านั้นเนี่ยถึงมีสูงมากและไม่เสียบอลง่ายด้วยที่ทำให้ถูกโต้กลับมาถ้าถูกโต้กลับมาวิ่งเต็มสปีดทั้งนั้นนะครับจังหวะเหล่านี้แหละที่ มันขาดหายไปของ arsenal พอลูกพี่โอเดการ์ดกลับมาก็อย่างที่เห็นครับเกมมันไหลลื่นจริงๆแล้วก็ตัวของซาก้า เราก็ต้องยอมรับด้วยว่าซาก้าเองก็มีคนที่มาเล่นเชื่อมกับเขาแล้วดูเซนส์บอลมันทันกัน นี่คือความยอดเยี่ยมของ arsenal รวมไปถึงตัวของโอเดการ์ดด้วยที่พอกลับลงมาแล้วก็ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับการลงมาทำหน้าที่ของลูกพี่กัปตันทีมอย่างโอเดการ์ด ครึ่งแรกก็ไม่มีใครคาดคิดเหมือนกันว่าเกมนี้จะเลยเถิดไปถึง7ประตู 7 ประตูที่เกิดขึ้น arsenal นะครับนำห่างไปก่อนถึง4-0 แต่นั่นแหละครับอาจจะรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลฝั่ง westham เองหรือแม้กระทั่งแฟนบอลของ arsenal ผมเชื่อว่าหลังจากที่ westham เริ่มตีตื้นขึ้นมาจาก4เป็น4-1 เป็น4-2 ผมว่าเริ่มตื่นเหมือนกัน หลายๆคนนะครับที่ได้ดูแมตช์นี้อยู่ก็คงรู้สึกเหมือนกันว่าเกมมันเหมือนจะขาดไปแล้วจากจังหวะที่ arsenal ได้มาถึง4ประตูนะแต่พอ westham ไล่มาทีละ1และ2ห่างกันเหลือแค่2ประตูเท่านั้นและเกมรู้สึกก็เสียงเชียร์ก็ตามหรือเกมของ westham ก็ดีขึ้นมาเหมือนกัน เริ่มนะครับเริ่มเหมือนกันนะครับ ในช่วงที่ westham ไล่ขึ้นมาก็เริ่มตื่นเหมือนกันดูเกมมันดูตื่นเต้นขึ้น เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นดาร์บี้แมตช์เหมือนกัน เรามาไล่เรียงกันแล้วกันประตูแรกของ arsenal เริ่มมาจากลูกเตะมุม เราจะเห็นว่าหลายๆครั้งในช่วงหลังๆเราจะเห็นว่าตัวของกราเบลเองเขาไม่ได้มายืนอยู่ตรงกลางในกรอบเขตโทษแล้ว เขาเลือกที่จะไปยืนอยู่ในกลุ่มของนักเตะของ arsenal แทน และใช้การสกรีนจากบรรดาเพื่อนร่วมทีมนี่แหละคอยกันผู้เล่นของ westham ไว้ให้ ดังนั้นตัวประกบของ กาเบรียลวันนี้เราจะเห็นว่า คนที่ประกบกาเบรียลจริงๆคือตัวของแอนโตนิโอแต่เขาพยายามแล้วนะครับที่พยายามจับตาอยู่อย่างเดียวนะไม่มองบอลเลยนะคือจับตาว่าตัวของกาเบรียลเนี่ยจะไปทางไหนแล้วเขาพยายามจะวิ่งตามไป แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวของกาเบรียลเองครับเขาสลัดเขาวิ่งไล่ ล้อไปตามจังหวะของไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมที่สกรีนให้พยายามจะเข้าไปเล่นเหมือนกัน อันโตนิโอขยับมาแล้วเขาก็ติดเพื่อนตัวเองเหมือนกันมันเลยทำให้จังหวะนี้ตัวของกราเบรียลเองครับเข้าไปที่เสาแรกได้แล้วก็สะบัดหัวโหม่งเต็มๆเลยนะ เข้าประตูไป คนที่ต้องชมต่อมานั่นก็คือตัวของซาก้าด้วยที่ครอสบอลจังหวะนี้จากลูกเตะมุมเข้ามาทำได้ดี เราจะเห็นอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ซ้ายที่เดคแคนไรส์เป็นคนเปิดเข้ามาหรือแม้กระทั่งฝั่งขวาที่เป็นซาก้าครอสบอลเข้ามาสิ่งหนึ่งที่รู้สึกก็คือการใช้เวลาในลูกนิ่งของ arsenal เยอะมากขึ้น มีสมาธิค่อยๆเล่นค่อยๆกดดันผมรู้สึกว่าไอการเป็นหน่วงเวลาอยู่ในมุมธงต่างๆของ arsenal ครับ มันดูมันกดดันแนวรับของเวสต์แฮมวันนี้พอสมควรเหมือนกันนะคือถ้าเปิดเร็วเนี่ยมันก็จบไปเลยแต่พอหน่วงเวลาไว้ค่อยๆเนิบๆช้าๆผมรู้สึกว่ามันเป็นความกดดันอย่างหนึ่งเหมือนกัน และที่สำคัญนะครับ ผู้เล่นของ arsenal ก็จะไปกองกันอยู่มุมหนึ่งก่อน นั่นแหละผมว่ารู้สึกว่ามันเป็นความกดดันนะผมไม่รู้ว่าแฟนๆที่ได้ชมจังหวะเหล่านี้รู้สึกเหมือนผมไหมว่าจังหวะแบบนี้มันรู้สึกว่ากดดันมากกว่าที่เล่นเร็วอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกแบบนั้นนะมันเลยกลายมาเป็นว่าพอได้ประตูแรก arsenal ได้เร็วมากนะตั้งแต่ช่วงประมาณนาทีที่10เท่านั้นเอง กาเบรียลก็นั่นแหละครับทำได้สำเร็จแล้วก็ นั่นแหละครับ คือเกมเนี้ยผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะกาเบรียลทำท่านี้เป็นท่าที่2แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าครั้งแรกอะ ในเกมกับ Sporting Lisbon อะผมว่าตัวเขาอะทำท่าเพราะว่าอ่านว่าวันนั้นอะไปเล่นที่ Sporting Lisbon และในทีมก็มีวิกตอร์ เกลเคเรสที่เขา ท่า signature เลยนะครับท่าดีใจของแกก็คือเอามือทำท่าเหมือนกันแต่ว่าปิดที่ปากแต่ว่ากาเบรียลนั้นปิดที่ตา ผมก็ไม่รู้ว่าอันนั้นคือที่ไปทำที่ Sporting Lisbon ในเกม UEFA Champions League อ่ะ ผมเดาเองว่าอ่ะก็คงเป็นจังหวะการ คือหยอกกันอะ แต่พอมาทำท่านี้อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอติดตามกันเหมือนกันนะครับว่าส่งสัญญาณไปถึงตัวของเกลเคเรสไหม อันนั้นว่ากันไปนะครับก็กลับมานะครับหลังจากที่ arsenal นำ1-0เราจะสังเกตว่าถึงแม้เวสต์แฮมเองจะลงไปเล่นเกมรับก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดไปตั้งแต่ก่อนเกมแล้วนั่นอย่างหนึ่งก็คือว่า westham ไม่ใช่ไม่ คือเขาไม่ใช่ทีมที่มีนักเตะที่มีความเร็วครับดังนั้นเกมรับจะดูช้าโดยเฉพาะคู่กลางวันนี้ก็คือใช้ซูเซกกับตัวของปาเกต้า2คนยืนเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางสนามเลย ดังนั้นพอ2คนนี้ไม่ได้เร็วขนาดนั้นในการที่จะเข้าไล่ press ไล่แย่ง arsenal มันเลยไม่เกิดขึ้น เราจึงเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นโอเดกาดเองซาก้าเองดูแล้วมีพื้นที่ดูมีเวลาให้เล่นมากกว่าปกติ พอไม่ชิดพอไม่เร่งเราเลยได้เห็นจังหวะการยกบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษของโอเดกาด ยกบอลสวยมากนะครับหลุดกันมาเป็นแผงเลยแล้วนักเตะของเวสต์แฮมก็พยายามที่จะดันตัวเองขึ้นมาเพื่อเช็คล้ำหน้าจังหวะนี้ของ arsenal และคนที่ลังท้ายสุดก็คือวานวิซาก้าซึ่งในวันนี้ผมมองว่าหนึ่งในนักเตะของเวสต์แฮมที่ผมรู้สึกว่าเล่นได้ดีหนึ่งในนั้นก็คือตัวของวานวิซาก้า แต่จังหวะนี้เขาขึ้นมาช้าดันลายตัวเองขึ้นมาช้าปรากฏว่าพอดันลายตัวเองขึ้นมาช้าหลุดพร้อมกันหมดเลยทั้งตัวของซาก้าเองรวมไปถึงโอเดกาดและก็ตัวของทอสซาด้วย ตัวของซาก้า pass บอลมา ตอนให้บอลบอลเลียดมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนแรกเขาน่าจะเล็งตัวของ ลูกพี่คายฮาวเวสแต่ปรากฏว่าพอดูภาพช้าจริงๆครับซาก้ามองไกลไปหาตัวของทอสซา คือจ้องทอสซาเลยนะครับไม่ได้เหลียวมามองตัวของคายฮาวเวสที่อยู่ใกล้กว่า และก็เป็นทอสซานะครับที่วิ่งเข้ามาแปเข้าไป arsenal นำ2-0พอได้ประตูที่2ผมรู้สึกว่าเกมมันน่าจะเข้าทาง arsenal แล้วและน่าจะมีลูกที่3แล้วคิดว่าคงไม่เกินประมาณนี้หรอกแล้วเดี๋ยว arsenal น่าจะลงไปเล่นเพื่อที่จะเล่นเกมรับให้มันเหนียวแน่นขึ้น แต่ไม่เลยครับหลังจากนั้นนะครับเกมก็ยังคงเป็นของ arsenal ครึ่งชั่วโมงผ่านไปเนี่ยผมยังไม่ได้เห็นทีท่าของเวสต์แฮมที่จะตั้งเกมแล้วก็จัดการในเกมรับของหรือสร้างความกดดันให้เกมรับของ arsenal มากขนาดนั้น อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวของปาเกต้าอยู่ฝั่งใกล้กับตัวของฝั่งทั้งโอเดกาดเองกับตัวของซาก้าด้วยด้วยความที่เขาไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วจัดจ้านอยู่แล้ว ปาเกต้าเรารู้อยู่แล้วนะครับหนึ่งคือเทคนิคดีนะครับวางบอลแม่นนะครับเก็บบอลได้เอาตัวรอดเก่งนี่คือตัวของปาเกต้า แต่พอต้องมาช่วยนะครับแบ็กซ้ายอย่างเอเมอร์สันในการจัดการกับตัวของซาก้าก็นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของประตูที่3ของ arsenal ด้วยความที่พวกเขาช้า มันก็เลยทำให้ตัวของซาก้าที่ลากบอลเข้าไปถูกตัวของปาเกต้ายื่นขาสกัดล้มลงไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็เป็นกรรมการที่เป่าจุดโทษทันที แล้วก็เช็ค VR กันสักระยะหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะ make sure แล้วคนที่หยิบบอลอยู่ตั้งแต่แรกก็คือตัวของซาก้าซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าซาก้านั้นเป็นคนรับหน้าที่ สังหารจุดโทษให้กับ arsenal แต่พอจังหวะเนี้ย ปรากฏว่าตัวของซาก้าถือบอลอยู่สักพักหนึ่งนะครับก่อนที่จะหันหลังและเดินไปหาตัวของกัปตันทีมอย่างโอเดกา โอ้โหตอนที่ผมเห็นว่าเอาบอลให้กับโอเดกาดผมคิดในใจเหมือนกันว่า คือเยี่ยมจริง คือมันแสดงสปิริตทุกอย่างนะครับ มันแสดงอะไรในทีมหลาย ๆ อย่างเลย ให้กับ ในการเล่นวันนี้ นอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ในเกม UEFA Champions League ผมได้ดู แอสตันวิลล่าเล่นกับยูเวนตุสนะครับ เราจะเห็นว่ามีจังหวะลูกฟรีคิกเหมือนกัน ตัวของลีออนเบลลี่นะครับ กับตัวของลูกาดีน 2 คน โอ้โห แย่งกันยิงฟรีคิก โดยที่สะบัดแขนด้วยซ้ำแล้วพอผมเห็นบรรยากาศนี้ของ arsenal โดยเฉพาะจังหวะที่ตัวของซาก้าเองจริงๆแล้วเขาเป็นคนรับหน้าที่ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของการยิงจุดโทษ เอาบอลไปหาลูกพี่โอเดกาด โอเดกาดก็รับหน้าที่สังหารเข้าไปยิงดีมากนะครับ ก็ยิงเสียบมุมเข้าไปทำให้ arsenal นำห่างไป 3-0 เกมผมมองว่าขาดนะสำหรับ 3 ประตูที่ arsenal ได้มาผมมองว่าขาดแล้วนะครับ เกมของ westham ไม่ได้รู้สึกว่ากดดัน arsenal เลย ต้องใช้คำว่าเลยด้วยซ้ำ arsenal ทำได้ดีมากนะครับ และการบีบเกมของพวกเขาการเก็บบอลตรงกลางสนาม วันนี้คนอีกคนหนึ่งที่อดชื่นชมไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวของจอร์จินโญ่ด้วย ที่ผมว่าพอเขาลงมาแล้วอะตรงกลางสนามของ arsenal แล้วดูแล้วมันก็เล่นง่ายขึ้นเหมือนกัน ดังนั้นทั้งตัวของปาเตเองกับตัวของจอร์จินโญ่ผมว่าตามความเหมาะสมของอาร์เตต้าก็แล้วกันที่จะมองเห็นว่าใครควรจะลงมาทำหน้าที่ วันนี้ตัวของจอร์จินโญ่ลงมาผมว่าก็ทำหน้าที่ได้ดีของตรงกลางสนาม มีจังหวะการ cross บอลจากซ้ายไปขวาโยกจังหวะการเล่นได้ด้วย นี่คือข้อดีของจอร์จินโญ่เหมือนกันนั่นคือการออกบอลที่คมของเขานั่นเอง หลังจากที่ arsenal ได้ประตูที่ 3 ไปปรากฏว่าเล่นไปสักแป๊บเดียวเท่านั้นเอง มันเป็นจังหวะที่เวสต์แฮมพยายามจะทำเกมขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ปรากฏว่าถูกตัวของโอเดกาตัดบอลตรงกลางได้ บอลมาถึงตัวของทอสซา ทอสซาเปิดด้วยซ้ายเร็วทันทีไปหาตัวของคายฮาวเวส แล้วก็เป็นคิวแมนนะครับเซนเตอร์ของเวสต์แฮมที่เตะบอลไม่โดน เตะบอลไม่โดนบอลก็หลุดเข้าไปคายฮาวเวสก็ลากบอลเข้าไปก่อนจะไปดวลเดี่ยวกับฟาเบียนสกี้นะครับก่อนที่จะยิงสวนตัวเข้าไป arsenal นำ4-0ในนาทีที่36 นาทีนะครับ arsenal ออกนำเวสต์แฮม4-0ผมก็คิดว่าเกมมันขาดและสกอร์อาจจะไหลไปถึง 5-6 ประตูด้วยซ้ำตอนที่ผมนั่งดูอยู่รู้สึกว่าเริ่มมีอาการง่วงเหงาหาวนอนแล้วเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นแค่ 2 นาทีเท่านั้นเองครับ หลังจากที่เวสต์แฮมเริ่มตั้งเกมของพวกเขาขึ้นมาได้บ้าง เป็นโซแลนะครับที่ลากบอลจากฝั่งซ้ายของสนามลากตัดเข้ามาตรงกลางก่อนจะจ่ายทะลุช่องแบบ fast track เลย คือผ่านทุกอย่างมาหมดเลย ผ่านจนกระทั่งบอลไปถึงวานบิสซาก้าครับ วานบิสซาก้าขึ้นมาเติมสวยมากจริงนะ ผมชอบจังหวะ open play นี้ของเวสต์แฮมเหมือนกัน ขึ้นมาเสร็จกระแทกบอลเข้าไปผ่านช่องโอ้โหมุมแคบอะเสาแรกของดาวิดลายาด้วยซ้ำที่เขายืนปิดมุมอยู่แล้วนะแต่แปรกระแทกเข้าไป ยิงอัดใส่ลายาเลย ไล่มา4-1ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นจังหวะ Open Play ที่ผมมองว่าเวสต์แฮมก็ทำได้ดีของเขาเหมือนกัน แต่ในเรื่องของสกอร์ยังห่างอยู่มาก แต่ปรากฏว่าพอเล่นไปนะครับพอฟรีคิกหลังจากนั้นแค่2นาทีเองฟรีคิกก็เป็นจังหวะที่เดคแลนไรซ์ครับ คือกวาดทุกอย่างถึงแม้จะโดนบอลก็ตามนะครับกรรมการก็มองว่ามันไปโดนตัวของปาเกต้าล้มลงไป และเราก็ได้เห็นฟรีคิกของเอเมอร์สันที่โอ้โหดุดันจริงๆ ต้องยอมรับนะครับว่าดุดันจริงๆยิงได้คมมากคมกริบเลย คือบอลของเอเมอร์สันผมมองว่าเป็นฟรีคิกที่แปลกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพอบอลเขาขึ้นไปอะครับพอบอลขึ้นไปแล้วมันฮุกลง เราจะเห็นว่าคือบอลแบบนี้ยิงยากมากนะครับยิงขึ้นไปแล้วมันก็ฮุกลงแบบนี้สวยงามมากจริงเช็ดคานเข้าไป ไล่มาเป็น4-2และเกมยังคงเหลือเวลาในช่วงของครึ่งแรกเราจะเห็นว่าเวสต์แฮมเองก็เร่งเครื่องเหมือนกัน เร่งเครื่องเข้าใส่ arsenal สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คืออาร์เตต้าบอกให้ลูกทีม คือสวนขึ้นไปนะครับคืออย่าไปเล่นเกมรับนะครับอาร์เตต้าบอกลูกทีมให้สวนขึ้นไปให้ทำเกมของตัวเองขึ้นไปเหมือนกัน จึงเป็นที่มาของประตูที่5นะครับมันมาจากลูกฟรีคิก arsenal เนี่ยได้ลูกฟรีคิกก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดเข้าไปโดยเดคแลนไรซ์แล้วก็ถูกมงออกหลังไป arsenal ได้ลูกเตะมุม และก็เป็นคู่หูคู่เดิมนะครับตัวของซาก้าเอง cross บอลเข้ามา เราจะเห็นว่าจังหวะนี้ตัวของกราเบรียลเองขึ้นไปสุดจริงๆนะกราเบรียลมากาเยสคือขึ้นไปสุดเลย ก่อนที่เขาจะโดนหม่งแล้วก็ถูกฟาเบียนสกี้ออกมาชกนะครับชกแล้วไม่โดนบอลด้วยโดนแถวๆขมับของเขาก็ล่วงลงไป ตอนแรกอ่ะผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นจุดโทษนะครับเพราะว่ากรรมการเนี่ยไม่ได้ชี้ไปตั้งแต่ต้น ปรากฏว่ายังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นจุดโทษ เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับโดยที่ภาพช้าก็คือตัวของฟาเบียนกี้ออกมาแล้วไม่โดนบอลแล้วสิ่งหนึ่งก็คือกาเบรียลมากาเยสนั้นโดนบอลไปก่อน แต่ขึ้นมาดูสภาพก็ดูมึนๆด้วยเหมือนกันนะแล้วก็มีจังหวะวุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่ามีนักเตะของเวสต์แฮมคนหนึ่งไปพยายามที่จะดึงตัวของกาเบรียลขึ้นมาเหมือนกัน ก็ว่ากันไปนะครับจังหวะนี้ก็เป็นลูกพี่โอเดกาดไปอุ้มบอล เพื่อรอซาก้าเข้ามายิงก็เป็น moment ที่ดีของ arsenal นะผมรู้สึกว่าบรรยากาศภายในทีมดูดีมากจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นจังหวะการย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันหลังจากที่ตัวของซาก้าเปิดบอลให้กับ ทอซาเราจะเห็นท่าดีใจที่เตรียมกันมานั่นมันแสดงถึงความเป็นทีมครับ และจังหวะนี้ลูกพี่โอเดกาดก็ถือบอลและรอให้กับซาก้ามายิงประตูที่5ให้กับ arsenal ในเรื่องของจุดโทษ ยิงเข้าไปนะครับฟาเบนสกี้พยายามจะล้มลงไปแล้วปัดโดนบอลด้วยนะแต่ว่าทิศทางแล้วก็น้ำหนักดีมากนะครับแล้วก็เป็นประตูที่5ให้กับ arsenal มันก็เลยทำให้เกมมันห่างออกไปอีกหลังจากที่เป็น4-2ก็กลายเป็น5ประตูที่2เป็น5-2ในช่วงของครึ่งแรก จบครึ่งแรกไปโดยที่ arsenal นำห่างถึง3ประตูนะครับมันเลยทำให้เกมครึ่งหลังผมก็มองว่าอาร์เตต้าไม่เสี่ยงอะไรอยู่แล้วนะครับเห็นแล้วนะครับว่าเกมรุกของเวสต์แฮมเนี่ยทำอะไรได้บ้างโดยเฉพาะฟรีคิกของเอเมอร์สันไม่ธรรมดาเหมือนกัน และก็คงกำชับลูกทีมในเรื่องของการ ฟาวล์นอกกรอบเขตโทษนั่นแหละผมว่ามันเสี่ยงเหมือนกันนะครับในการฟาวล์นอกกรอบเขตโทษให้กับเวสต์แฮม กลับลงมานะครับในช่วงครึ่งหลังเราจะเห็นว่า arsenal เองก็เล่นช้าลงรวมไปถึงเวสต์แฮมเองด้วยก็เร่งไม่ขึ้นเหมือนกัน ยิ่งเวลามันหมดลงไปเรื่อยๆผมว่าพวกเขาเองใช้พลังงานไปเยอะมากนะครับในช่วงของครึ่งแรกไม่ว่าจะเป็นวิ่งเข้าใส่ arsenal หรือแม้กระทั่งพยายามจะเก็บบอลมาเล่นเองมันเลยทำให้เกมในครึ่งหลังเนี่ยดูช้าลงไปทั้ง2ทีมเพราะ arsenal เองก็ต้องการเกมช้าด้วยเหมือนกันไม่จำเป็นต้องไปแลกกับเวสต์แฮมแล้วนะครับในช่วงของครึ่งหลัง คนเดียวที่ผมว่าในช่วงครึ่งหลังที่ยังวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วยังมีพละกำลังมากๆอยู่ของเวสต์แฮมหนึ่งในนั้นก็คงเป็นตัวของวานบิสซาก้าที่หลายๆจังหวะผมว่าทำหน้าที่ของเขาได้ดีอยู่ และในช่วงครึ่งหลังเราจะเห็นนะครับว่าสิ่งหนึ่งก็คือนักเตะของ arsenal เริ่มโดนเข้าหนักแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวของโอเดกาดเองรวมไปถึงตัวของซาก้าด้วยก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันและก็รอดูเหมือนกันนะครับว่าอาร์เตต้าจะเปลี่ยนตัวเมื่อไหร่ ก็เริ่มทยอยเปลี่ยนมาครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนตัวของกราเบียลมากาเยสครับก็ถูกเปลี่ยนตัวไปแล้วเอา KVR ลงมารวมไปถึงเซนชินโก้ก็ลงมาแทนคาริฟิโอลี่ซึ่ง2คนนี้ คือน่าจะมีอาการผมมองว่าน่าจะมีอาการนะครับทั้งคาราฟิโอลี่เองก็เดินแล้วเหมือนแกจับตรงต้นขาของตัวเองเหมือนกันส่วนกาเบรียลเนี่ยก็ต้องไปรอดูเหมือนกันนะครับว่าเขาเจ็บจากอาการที่ถูกชกลงไปหรือมีอาการบาดเจ็บอื่นๆอันนั้นก็ต้องไปว่ากันเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าอาการจะเป็นยังไงนะสำหรับทั้ง2คนนี้ ส่วนทั้งตัวของซาก้าที่ถูกเปลี่ยนตัวไปรวมไปถึงตัวของ ไม่ว่าจะเป็นทอสซาเองก็ออกไปนะครับแล้วก็เป็นตัวของลูกพี่ เจซุสนั้นลงมาทำหน้าที่แทนหรือแม้กระทั่งกับตัวของโอเดกาดเองก็ออกไปพักด้วย ก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งตัวของโอเดกาดแล้วก็ตัวของซาก้าด้วยที่ผมมองว่าต้องเก็บ2คนนี้ได้แล้วนะครับเพราะรู้สึกว่าโดนเตะโดนแซะโดนทุกอย่างเหมือนกัน น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะตัวของโอเดกาดวันนี้เราจะเห็นนะถึงแม้ช่วงต้นช่วงครึ่งแรกเขาจะทำหน้าที่ได้อย่างดีก็ตามแต่พอครึ่งหลังเนี่ยเราเห็นเหมือนกันว่าตัวของโอเดกาดดู drop ลงไปเหมือนกัน ดังนั้นผมว่าอาการบาดเจ็บแล้วก็กว่าที่จะมาถึงวันนี้ผมว่าตัวของโอเดกาดเองก็ยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นและเดี๋ยวจะมีโปรแกรมในกลางสัปดาห์อีกที่จะต้องเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันละกัน ครึ่งหลังเนี่ย เราจะเห็นว่าทั้งคู่เริ่มช้าลงโดยเฉพาะ arsenal เองก็เล่นช้าลงนะครับและอาศัยจังหวะผู้เล่นที่ลงมาใหม่อย่างตัวของเซอร์ลิงเองกาเบรียลเจซุสเอง ก็ให้เป็นหน้าที่ของพวกเขาในการเล่นเกมรุกให้กับ arsenal และ arsenal ก็มามีโอกาสได้ประตูด้วยเหมือนกันนะครับในช่วงท้ายเกมแต่ทั้งตัวของเซอร์ลิงเองรวมไปถึงตัวของเจซุสก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกัน รวมไปถึงจังหวะของเวสต์แฮมด้วยนะครับที่ควรจะไล่ขึ้นมาเป็น3ประตูต่อ5จากช่วงที่ ในช่วงท้ายเกมเหมือนกันที่ตัวของซาลิบาเองนะครับก็ไปสกัดบอลนะครับแล้วไปเข้าทางตัวของแดนนี่อิงกระชากหนีตัวของ รายาก่อนที่จะยิงเร็วโดยที่ผมว่าถ้าเขาเงยหน้าขึ้นมานิดนึงจะเห็นว่าตรงกลางในขอบเขตโทษเนี่ยมีเพื่อนขึ้นมาเติมแล้ว แต่แดนนี่อิงเนี่ยตัดสินใจที่จะก้มหน้าแล้วซัดทันทีบอลก็ไหลผ่านหน้าประตูไปก็น่าเสียดายสำหรับแฟนๆของเวสต์แฮมด้วยผมว่าจังหวะเนี้ยน่าจะเป็นประตูเหมือนกันเพราะว่าเราเห็นแล้วนะครับว่าดาวิดลายานั้นให้สัญญาณกับซาลิบายังไงก็คงบอกว่า คือให้เสียงแล้วนะครับแต่ว่าซาลิบาอาจจะไม่ได้ปล่อยจังหวะนี้มา นั่นแหละครับมันก็มีโอกาสนะครับในช่วงของครึ่งหลังแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยช้าลงโดยเฉพาะเวสต์แฮมเองผมเห็นนะในช่วงท้ายอ่ะโตริ โบนะครับเซนเตอร์ของเวสต์แฮมเองอ่ะ คือลงไปนอนแล้วโอ้โหต้อง คือตะคริวถามหาหนักมาก หนักจนกระทั่งตัวของฟาเบียนสกี้เองก็ให้สัญญาณมือให้เปลี่ยนตัวเหมือนกันคือหนักจริงๆวันนี้ใช้พลังงานเยอะมากนะครับในเกมรับของเวสต์แฮมที่ต้องวิ่งตามนักเตะของอาร์เซนอล เวลาที่พวกเขาขึ้นไปเล่นแล้วต้องวิ่งลงมาเพื่อตามเพื่อต้องเล่นเกมรับผมว่าช่วงจังหวะนั้นแหละใช้พลังงานเยอะมาก และ arsenal ก็สุดท้ายครับ arsenal ก็เอาชนะ westham ไปได้5-2 ครึ่งแรกก็มันตัดสินแล้วแหละเพราะว่าจำนวนช่องว่างมันค่อนข้างเยอะและในช่วงครึ่งแรกก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า westham เองใช้พลังงานกับ arsenal ไปเยอะมากวันนี้ arsenal ทำได้ดีนะครับทั้งในเรื่องของการเล่นความมั่นใจนักเตะที่ได้ลงมาช่วยกันเปลี่ยนและลงมาหมุนเวียนกันเล่น วันนี้ผมว่า arsenal ทำได้ดีในหลายๆอย่างแล้วก็ในเรื่องของลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะด้วย วันนี้คมจริงๆนะครับสำหรับตัวของ arsenal วันนี้ก็ต้องยอมรับเขาเล่นดีจริงๆแล้วก็สมควรกับการเป็นผู้ชนะสำหรับ arsenal แต่สกอร์อาจจะเกินคาดหมายไปก็ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันสร้างความมั่นใจไปเพราะว่าเกมต่อไปนะครับ arsenal จะเล่นกับแมนยูในเกมกลางสัปดาห์ นะครับมันก็คาบเกี่ยวกันวันพุธนะครับคาบเกี่ยวกับวันพฤหัสในเวลา 3:00 นบ้านเรานะครับก็ถ้าแฟนๆคนไหนถ้ามีเวลาหรือสามารถชมได้ก็ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันในวันที่ arsenal จะต้องเล่นกับแมนยูนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันแล้วกันเดี๋ยวคงทำในเรื่องของก่อนเกมเพราะว่าผมว่าในเรื่องของนักเตะหลายๆคนของ arsenal น่าติดตามเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกาเบรียล มากัลเญสเองหรือแม้กระทั่งตัวของคาราฟิโอลี่จะเป็นยังไงนะครับพร้อมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปว่ากันแล้วกันส่วนวันนี้ก็ยินดีกับแฟนๆของ arsenal อีกครั้งหนึ่งแล้วครับแล้วก็ชื่นมื่นกันไปสำหรับ3คะแนนที่เก็บขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปสู่อันดับที่2นะครับของตารางแล้วนะตามมาหลังลิเวอร์พูลอยู่6คะแนน ก็ต้องแฟนๆก็ของ arsenal เองก็ต้องไปลุ้นในวันอาทิตย์นะครับว่าคู่ของ แมนซิตี้ที่จะเล่นกับลิเวอร์พูลอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวน่าติดตามเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ยินดีกับแฟนๆของ arsenal อีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันเล่นดีมากนะครับ แล้วก็โอ้โหแผงเกมรุกยิงได้ทุกคนเลยนะครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับ เอาใจช่วยกันต่อไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับ arsenal และก็ westham ด้วยนะ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ